กลายเป็นสีสันมาอย่างต่อเนื่องทุกปี ตลอดแนวถนนเลียบคลองทวีวัฒนา เริ่มจากถนนพุทธมณฑลสาย 2 ไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสาย 3 ที่เต็มไปด้วยผู้คนออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคึกคัก ตั้งแต่ช่วงสายไปจนถึงช่วงค่ำของทุกวัน ผู้คนส่วนใหญ่นิยมตักน้ำใส่รถกระบะสาดใส่กันอย่างสนุกสนาน ดูแล้วเป็นกันเอง บ้างก็นำดินสอพองหลากสีมาผสมน้ำป้ายหน้ากัน ท่ามกลางอากาศร้อนจัด แต่เขาเหล่านี้ไม่เคยหวั่นแม้แต่น้อย
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา และเวลานี้ก็ประมาณ 14 นาฬิกาแล้ว แต่ผู้คนยังหลั่งไหลมาเล่นน้ำกันอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด และวันนี้เชื่อว่าจะอยู่จนถึงเที่ยงคืน เนื่องจากเป็นคืนสุดท้ายแล้ว
ข้าวไข่เจียว ของทอด กลายเป็นอาหารสุดฮิตของนักเล่นน้ำ เช่นเดียวกับน้ำแข็งและบริการเติมน้ำมีให้เห็นตลอดสาย ทำให้ถนนสายนี้แน่นไปด้วยรถและผู้คนนับพัน กลุ่มวัยรุ่นจำนวนไม่น้อยเลือกที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อมาร่วมแจมกับผู้คนที่ปักหลักสาดน้ำ บ้างนำเครื่องขยายเสียงมาเปิดกันแบบมันสุดเหวี่ยง
ขี่ไปเรื่อยๆครับ
ออกมาตั้งแต่กี่โมง
เพิ่งออกมาเองครับ
เปียกอะไรมั่งยังคะพี่ เล่นที่นี่ทุกปีป่ะคะ เล่นที่นี่ทุกปีป่ะคะ เราไม่กลับบ้านที่ต่างจังหวัดเหรอคะ
ไม่มีบ้านที่นี่ครับ
หลายรายบอกว่าปีนี้ครึกครื้นน้อยกว่าปีที่ผ่านๆมา สอดคล้องกับโพลที่ออกมาระบุว่าความสุขของคนกรุงช่วงสงกรานต์ลดลง
ปีที่แล้วสนุกกว่าครับ
เหรอฮะอ้าวแล้วทำไมปีนี้ถึงสนุกน้อยลงอะฮะ
มันมีบางอย่างที่มัน ใครจะบอกอะไร มันเป็นยังไงไม่รู้ครับ
เหรอ อือฮึ
มากก็จะเป็นครอบครัวพากันออกมาเที่ยว
อืมครับ
วันนี้ได้2 วันแล้วครับ
เล่น2 วันแล้วเหรอครับ ครับผมมากับใครบ้างครับ
มากับแม่ มากับเพื่อนแม่แล้วก็มากับลุง
มากี่โมงแล้วครับ
มาจำไม่ได้ครับ
ตั้งแต่เช้าเลยเหรอครับ
ครับ
แล้ววันนี้จะเลิกกี่โมงอะครับ
อ๋อไม่รู้แล้วแต่แม่ครูครับอยากจะชวนเพื่อนๆมาเล่นสาดน้ำกันครับ
สงกรานต์ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่ผู้คนหลั่งไหลมาเล่นน้ำกันอย่างต่อเนื่อง หลายคนคาดว่าวันนี้จะเล่นน้ำจนถึงเที่ยงคืน เนื่องจากเป็นวันสุดท้าย ก่อนจะเริ่มต้นทำงานในวันรุ่งขึ้น มรุพลมณิกถ่ายภาพ วุฒิพงษ์ภาชนนท์ matichon tv รายงาน